ไปดูกับวันนี้กันเลยจ้า JACK TITUS in ปารีส คนเป็นล้านเยอะมากเธอ นี่นะครับมาด้วยขนมปังน่าจะเป็นไส้ช็อกโกแลตหนึ่งครัวซองโอเชี่ยโอ้โอ้โอ้หกหมดเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเป็นร้านนี้นะครับโกโก้ร้อนจากพี่สุดหล่อนะครับเจอเราบังเอิญมากเลยมาเจอรุ่นพี่ที่แบบเคยรู้จักกันนะ
Jack Titus. Jack Titus. Jack Titus. Jack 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 Titus. Jack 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 Titus.
Good morning นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เมืองปารีสปารีสก็ต้องเมืองแฟชั่นใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้กันอ่ะใส่ถุงเท้าไปด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย plan ของเราก็จะเป็น plan หลวมๆเพราะว่าเราเนี่ยเคยไปเก็บหอไอเฟลมาหลายต่อหลายรอบและในปารีสซึ่งรอบที่แล้วคลิปเราทำขึ้นไปกินข้าวบนหอไอเฟลนะครับเที่ยวปารีสแบบหนึ่งวันกลับเนี่ยสามารถทำได้จริงไหมเราทำได้จริงนะครับเรานั่งรถไฟมาจากลอนดอนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับคลิปลงในช่องไปแล้วไปย้อนดูได้นะใครเป็นสาวกแบบฝรั่งเศสลอนดอนนะครับเราก็มีคลิปนะแต่ว่าวันนี้เราจะกลับไปเยือนที่หอปารีสหอปารีสอะไรวะหอไอเฟลพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประตูชัยแล้วก็เก็บแลนด์มาร์คสำคัญของฝรั่งเศสหมดเลยถามว่าทำไมต้องเก็บอีกรอบหน้าใหม่อีกแล้วจ้า แอบเติมแอบจิ้มมาก็ต้องเปลี่ยนรูปอัปเดตกันหน่อยแต่ว่าฤดูที่เรามาตอนนี้เนี่ยต่างจากฤดูที่เราถ่ายคลิปรอบที่แล้วนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบดีหน่อยเสื้อผ้าก็จะแบบเนี่ยแค่เสื้อยืดหนึ่งตัวแล้วก็ถ้าอยากให้ไหล่ดูไม่ตกให้ดูไม่โค้งเดี๋ยวเราจะเอาแจ็คเก็ตทับอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันเลยกับคลิปแลนด์มาร์คสำคัญของฝรั่งเศสถ้าคุณมาครั้งแรกเนี่ยหรือคนไม่เคยมาแล้วดูคลิปเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนเพราะว่าเราพาเก็บครบเลยนะครับทั้งหอไอเฟลลงเรือร่องแม่น้ำประตูชัยพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เรียกได้ว่าคลิปเนี้ยคลิปเดียวครบจบถ้วนไปดูกับวันนี้กันเลยจ้า JACK TITUS in ปารีส ตอนนี้ก็ลงมาด้านล่างโรงแรมแล้ว แล้วเราก็อาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็ตักอาหารเช้ามาเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ว่าเรากินอะไรเป็นมื้อเช้าบ้าง มาดูกันเลยจ้า นี่นะครับมาด้วยขนมปังน่าจะเป็นไส้ช็อกโกแลตหนึ่งครัวซองโอ้เชี่ยโอ้โอ้โอ้หกหมดเลยครัวซองนะครับ แล้วก็แฮมชีส fruit salad ไส้กรอกน้ำอีกสองชาอีกหนึ่งเพราะเราเป็นคนไม่กินกาแฟนะครับโรงแรมมันเป็นอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะแต่ว่าเราลงมาพร้อมกับชาวบ้านเขาเลยอะเวลาเดียวกันเลยก็เลยไม่ถ่ายให้ดูละกันนะเขาตักกันอยู่นะครับไปละเริ่มกินข้าวเริ่มวันนี้ได้ เรียบร้อยแล้วสำหรับอาหารเช้า อากาศบรรยากาศหน้าโรงแรมที่นี่อากาศดีมาก ใครมาแนะนำมาฤดูนี้เลยนะ ไม่ร้อนไม่หนาว ไม่เย็นไม่ฝนกำลังดีเย็นๆแบบส สบายๆอุ้ยแต่พอลมมาก็แบบหน้าชาอยู่นะเพราะข้างในเราเป็นแขนสั้นไงอ่ะไปเจอกันเลยจ้ากับคลิปเที่ยวแลนด์มาร์คสำคัญของฝรั่งเศส ทุกคนเรามาถึงที่แรกกันแล้วนะครับข้างหลังเราเนี่ยคือ Palais de la Concorde นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะว่าจะมีเหตุการณ์นองเลือดนะครับในกรุงปารีสเลย ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของสงครามกลางเมืองเลยนะครับซึ่งเป็นการปฏิวัติของฝรั่งเศสนะครับรวมถึงเป็นจุดจบด้วยของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกซึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยทำด้วยหินอ่อนนะครับเวลาฝนตกเนี่ยมันก็แบบชำระล้างหินอ่อนมันก็เลยจะเป็นปราสาทที่ดูขาวตลอดเวลาเพราะว่าเขาทำมาจากหินแกรนิตนะครับไม่ใช่หินอ่อนนะครับหินแกรนิตป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูความสวยงามใกล้ๆกันดีกว่าอ๋อแต่ต้องขอบอกว่าตรงนี้เราเคยมาแล้วนะครับรอบหนึ่งในปี สองพันสิบแปด นั่นเองแล้วก็ปีนี้เรากลับมาอีกหนึ่งครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสวยงามเหมือนเดิมเลยแต่ว่าตอนนั้นเรามาตอนมืดเขาก็จะมีการแบบส่องไฟมันก็จะแบบมีการเล่นไฟสวยงามมากเลยนะแต่ว่าถ้ามาตอนกลางวันแบบนี้นะครับมันก็จะได้ feel แบบอีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นคนละ feel กันนะแล้วก็ข้างๆมีม้าหมุนที่แบบสีซีดซีดนะครับซีดแบบสุดแล้วก็น้ำมูกไหลเลยด้วยตอนนี้นี่น้องม้าหมุนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนเราก็เดินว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 นขึ้นไปนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญเหมือนกันที่คนมาฝรั่งเศสที่มาปารีสนะครับแล้วจะต้องมาที่นี่นี่ถึงแล้วเราอยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวหาคนถ่ายรูปให้เราดีกว่าเพราะว่ามุมนี้เนี่ยน่าจะแบบอ่ะสวยที่สุดแล้วแดดกำลังดีแต่ว่าของจริงอากาศเย็นอยู่นะน้ำมูกเริ่มมาเบาๆวิวในกล้องคือแบบสวยจึ้งมากเลยนะครับพร้อมกับพี่ที่ทำความสะอาดปัดเป่าใบไม้ให้เรานะครับแต่ว่าน่าจะถ่ายยากอยู่พอสมควรเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆมันสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้นะครับแล้วก็ข้างๆหนูน่ะเท่าที่จำความได้นะตอนกลางคืนถ้ามานะมันจะเป็นแบบ feel แบบผับบาร์ร้านอาหารนะครับเราได้รูปมาแล้วนะครับให้คนถ่ายให้แบบจึ้งใจแว่นสวยไหมเนี่ยนี่นะครับเป็นช่วงเวลาของการแต่งรูปละซึ่งถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มของมหาวิหารตรงนี้นะครับก็ Google กันได้นะครับเพราะเราก็เป็นนักท่องเนาะเราก็แบบไม่ได้มีความรู้มากมายกว่าใครเขาเท่าไหร่นะครับก็รู้เหมือนที่อ่านมาเลยแต่ว่าตรงนี้มี cable car นะครับถ้าใครไม่อยากเดินขึ้นบันไดก็สามารถจ่ายเงินขึ้น cable car ได้เหมือนกันนี่นะบรรยากาศโดยรอบมุมนี้ก็จะเป็นมุมยอดฮิตที่สุดนะครับที่คนจะมาถ่ายรูปกันนะครับยืนมุมนี้เพื่อถ่ายขึ้นไปเห็นตรงนู้นนะครับแต่ถ้าอยู่ข้างบนเราถ่ายลงมาเราจะเห็นเมืองนะอ่ะแล้วเราก็เดินออกมาแล้วตอนนี้ความหนาวมันทำให้เราปวดฉี่แล้วการมาเที่ยวต่างประเทศเนี่ยห้องน้ำไม่ใช่เรื่องง่ายนะห้องน้ำสาธารณะที่จะหาได้ไม่งั้นต้องแบบแอปไปร้านกาแฟหรือว่าหาห้องน้ำสาธารณะนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะหาได้หรือไม่ได้นะครับเจอป้าย toilet ว่ะเขามีคนชี้มาว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รถรางนี่ไงขึ้นทางนี้แต่ก่อนจะรถรางอ่ะหาที่หลีชูก่อนนะครับตอนนี้ต้องหาร้านกาแฟแล้วแหละอ่ะ Cake Coffee เจอแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปเป็นร้านนี้นะครับ เราได้ฉี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่เสียค่าโกโก้ร้อนหกเหรียญนะครับเพื่อแลกกับห้องน้ำแต่ว่าคาเฟ่นี้บรรยากาศดีนะครับมันเพิ่งเปิดคนละน้อยแล้วก็สามารถมานั่งแบบชิลๆในสวนข้างหลังเพื่อแบบรับบรรยากาศจริงๆแบบนี้ได้ด้วยนะพี่เขาหล่อมากนะครับนี่คาเฟ่ในสวนแนะนำนะตรงข้ามกับพระราชวังเสียกาแฟหกเหรียญจบโกโก้ร้อนจากพี่สุดหล่อนะครับต้อนรับพลังงานยามเช้าอันสดใสกับโกโก้ร้อนๆนะครับและเราก็ย้ายออกมานั่งหน้าร้านนะครับมองวิวข้างทางเมืองปารีสนะครับแบบไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนตอนนี้คือไม่รีบนะเดี๋ยวพอลำไยไปสักพักอ่ะจะรีบละเพราะว่าชอบทำเป็นชิลๆไม่รีบไม่ร้อนไงเดี๋ยวถึงเวลานะวิ่งหางจุกตูดทุกรอบทุกคนพอเราออกมาจากร้านกาแฟใช่ปะเมื่อกี้เราเดินผ่านมาตรงนี้นะแล้วร้านมันยังไม่เปิดมันดูเงียบมากแต่พอเรานั่งอยู่ตรงเมื่อกี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งกลายเป็นแบบโซนของฝากหมดเลยอะทั้งแม่เหล็กเอยกระเป๋าถุงผ้าเสื้อผ้าพันคอลายปารีสลายหอไอเฟลคือแบบทุกหัวมุมถนนไปเลยจ้าตรงนี้น่าจะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวจริงจังมากเลยนะเนี่ยนี่ทุกคนเรามาถึงประตูชัยฝรั่งเศสที่มากี่รอบก็ต้องผ่านเพราะว่ามันเป็นวงเวียนนะจ๊ะมายังไงมันก็ต้องแบบผ่านตรงเนี้ยแล้วมันก็จะแยกเป็นแบบ district นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นปารีสโซนแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแบบนั้นวนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งปารีสเนี่ยแผนผังเมืองเขาจะเป็นวงกลมนะเดินง่ายแล้วก็เมื่อคืนไปร้านอาหารไทยมาโดนอีกแล้วจ้ะโดนอะไรรู้ไหมผู้คนบอกว่าระวังโดนปล้นอีกแล้วกับอีกหนึ่งวันพูดคำเดิมเหมือนเดิมเลยแต่ว่าที่นี่มาง่ายนะครับ นี่ทุกคนเราเดินมาอีกนิดนึงประมาณสองแยกแยกแบบเล็กๆนะครับเพื่อมาแบบมุมเฉียงๆมันก็จะถ่ายออกมาสวยงามอยู่นะแต่ในกล้องนี้สวยกว่ากล้องคนละเลนส์เนาะนี่นะครับผู้คนก็จะแบบมาจอดเลือกเอาเลยนะได้ทุกมุมนะตรงนี้ ตอนนี้นะทุกคนเรามาหาข้าวเที่ยงกินกันดีกว่าเดี๋ยวขอไป enjoy อาหารเที่ยงก่อนแต่ก็ยังเดินงงๆเบลอๆอยู่เลยนะไม่รู้ว่าถ้าเจอร้านไหนก็คงแบบเอาเป็นอันนั้นนะครับแล้วก็ ต่อจากนี้จะไปพิพิธภัณฑ์ลูฟซึ่งเหมือนคาเทียรอบที่แล้วที่เรามาซื้ออยู่แถวนี้เลยอะที่เรามาทำคลิปฝรั่งเศสวันเดียวกลับมีความคลับคลายคลับครานะตึกรามบ้านช่องที่นี่คือสวยวันนี้อากาศดีเมื่อเช้ารู้สึกแบบหนาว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 แบบไม่ได้หนาวขนาดนั้นหนาวแบบเบาๆนะแต่ว่าตอนนี้พอแดดมาเออว่าจะถอดแจ็คเก็ตออกจะได้แบบให้เห็นเป็นแขนสั้นข้างในจะได้เป็นภาพอีกหนึ่งเซตดีไหมเดี๋ยวขอคิดก่อนนะเพราะว่าถ้าถอดออกก็ต้องเดินแบกไงมันไม่ได้แบบมีถุงหรือมีเป้มาวันเนี้ยก็อาจจะแอบยากนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนจ้าเจอกันเลยกับวันนี้ทริปปารีสปัจจัยปาจิงโกะปลากระป๋องตลกปะ ตลกเนาะ ไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเราเจอกันนะครับ เราเดินมาเรื่อยๆถึงหน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์แล้วนะทุกคนซึ่งคลิปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วที่เราลงไปคนน้อยกว่านี้มากวันนี้คือคนแบบมหาศาลที่สุดบานตะไทยโอ้โหอลังการทะเลวงก้ามากคนเป็นล้านเยอะมากเธอเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ดูนะคะว่าเยอะแล้วมันเป็นยังไงเยอะมันเยอะแค่ไหนดูผู้คนนะอ่ะทุกคนคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ไปแล้วก็คือข้างในเนี่ยเขาจะมีภาพศิลปะนะครับของโมนาลิซาแล้วก็มีจิตรกรรมเยอะแยะมากมายเลยซึ่งอีตัวสามเหลี่ยมที่ทุกคนเห็นเนี่ยตอนที่เขาสร้างใหม่ๆนะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆเนี่ยก็ได้รับการประท้วงนะครับว่ามันไม่เหมาะสมกับสถานที่มันดู modern เกินไปผู้คนที่รักในศิลปะแล้วก็รักในฝรั่งเศสหรือว่าผู้คนที่นี่มาทำการประท้วงกันแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยออกมาแบบบอยคงบอยคอตนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผ่านมาปีต่อปีปีต่อปีตรงนี้กลับกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่เป็นความ modern ตัดกับความคลาสสิกของฝรั่งเศสแล้วก็ใครมาฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปกับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ตรงนี้ที่เป็นตัวพีระมิดกระจกแก้วนั่นเองจากความไม่เลิศความบอยคอตความต่างๆนานากลับกลายเป็นว่ากลายเป็นชอบทุกคนชอบกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะครับในปัจจุบันซึ่งอีกคลิปนึงเนี่ยเรามีรายละเอียดมากกว่านี้นะถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับคลิปเที่ยวปารีสหนึ่งวันทำได้จริงกับแจ็คไททัสนะครับป่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูแลนด์มาร์คสำคัญของฝรั่งเศสกันต่อว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับคนเมื่อกี้เราเจอตรงที่ไฟแดงนะครับคนนี้นะครับเราเพิ่งเมาส์เขาว่าเขาฉีดโบท็อกมาไม่ขยับเลยนะครับตอนนี้ขยับสุดพลังนะ นี่นะทุกคนเรามาถึงหอไอเฟลอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกับที่เราเคยมาถ่ายรอบที่แล้วนะครับฝั่งนี้มันจะเป็นแบบเนินลงไปเป็นวิววิวนะทุกคนวิวตรงนี้ดูจึ้งสุดแล้วเห็นหอไอเฟลที่อยู่ข้างหลังนะครับซึ่งหอไอเฟลเนี่ยหน้าร้อนเหล็กมันก็จะยืดหน้าหนาวมันก็จะหดนะครับแล้วก็ตอนนี้ความสูงถ้าใคร Google Wikipedia ความสูงหอไอเฟลจะสูงเปลี่ยนไปประมาณบวกลบไม่เกินสิบเซนนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเสาอากาศข้างบนใหม่จ้าความสูงนั้นก็เลยได้ความสูงระดับใหม่นั่นเองนี่ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปมาเที่ยวแลนด์มาร์กเนาะของปารีสมาเก็บแลนด์มาร์คให้ดูอีกทีนึงซึ่งจริงๆเคยมาหมดแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเนี่ยสมัยนั้นมันยังไม่มีแบบความวิดีโอความยูทูบเบอร์ในสายเลือดเนาะตอนนี้ความยูทูบเบอร์มามันก็เลยต้องอ่ะกลับมาเก็บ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 ใหม่รอบนึงเพื่อทำคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จะหาคนช่วยถ่ายรูปให้เราดีกว่าขอหามุมแบบปัวๆเป๊ะๆปังๆก่อนนะอ่ะซึ่งจริงๆถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับหอไอเฟลเพิ่มมากกว่านี้นะครับไปดูได้นะคลิปตามที่เราบอกไปเลยแต่ว่าตอนนี้เราปวดฉี่ เดี๋ยวจะแอบเดินเข้าพิพิธภัณฑ์แล้วก็ขอเข้าห้องน้ำแต่ว่าคลิปนี้อย่าเพิ่งแบบเปลี่ยนไปไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยต่อไปเนี่ยอีกประมาณหนึ่งนาทีนะในคลิปจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้แล้วเพราะว่าจะไปล่องเรือชมแม่น้ำซึ่งมาเนี่ยหลายรอบและอยากล่องไม่เคยได้ล่องมันเป็นสิ่งที่แบบกิจกรรมนักท่องเที่ยวเขาทำกันนะล่องเรือเนี่ยอ่านั่นแหละเดี๋ยวไปล่องเรือกันตอนนี้ขอตัวไปฉี่ในพิพิธภัณฑ์ก่อนนะจ๊ะเธอ เรามาถึงท่าเรือกันแล้วนะครับจากตรงหอไอเฟลเดินมาไม่ไกลนะประมาณสิบห้านาทีน่าจะได้นะครับไม่ได้ไกลมากแล้วก็เรือนี้แนะนำให้จองออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีเป็นรอบๆเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนเรือกันเลยครับแต่ต้องขอบอกว่าแกแอบเห็นเรือที่ผ่านไปคือคนเยอะแบบมากเป็นสิ่งที่นักท่องอะเนาะมาแล้วก็ต้องเรือหนึ่งไปเจอกันบนเรือจ้ะนี่มันจะมีเรือดินเนอร์แบบนี้นะแล้วก็เรืออาหารกลางวันก็มีนะครับซึ่งนี่เลยหอไอเฟลอยู่ตรงนี้เลยดูนะนี่คือผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลรอขึ้นเรือนะครับ นี่นะทุกคนบนเรือมีแผนที่จ้าว่ามีการวนไปไหนบ้างอะไรยังไงบรรยากาศเรือก็แบบนี้นะ ต่อจากนี้จะไม่มีเสียงเราแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเป็นภาพวิดีโอให้ดูชมกับเสียงเพลงอันไพเราะนะครับพร้อมกับวิวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วิวจากระเบียงเราเป็นแบบนี้นะครับ เออเราลงเรือมาแล้วนะดูนะดูแถวเรือนะไม่ได้หมดแค่นี้สองฝั่งนะจ๊ะแถวเรือคือแบบคนเยอะมากจริงๆมากแบบที่สุดแต่ว่าเรือก็โอเคนะถ้าเทียบกับราคาคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เพราะได้เห็นวิวเมืองจากแม่น้ำถ้าเราเดินก็ไม่เห็นนั่งรถก็ไม่เห็นนะครับวิวเนี้ยเป็นวิวแบบวิวแม่น้ำสวยดีเธอพอเราออกมาจากเรือใช่ไหม เราก็มาเจอนี่จ้ะไทยไทย Thailand Restaurant เดี๋ยวอาหารเย็นวันนี้กินเป็นอาหารไทยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารไทยที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นยังไงนะทุกคนนี่นะเธอพี่เขาแนะนำมาว่าส้มตำปูปลาร้าไก่ทอดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรแซ่บๆให้เรากินบ้างดีกว่า
มีฮะมีทุกอย่างฮะ
มีทุกอย่างอร่อยทุกอย่างใช่ไหมครับ
วันนี้กะเพราไก่ ต้องชิมดูก่อนนะฮะ
เออ ให้พูดเองใช่ไหมครับ
นะอย่าไปเชื่ออินเทอร์เน็ตมันหลอกเรา
<laughs> นี่นะทุกคนมาแล้วทอดมันอันดับแรกส้มตำปลาร้าอันดับสองนะอุ้ยน่ากินมากเลย
ได้เลยครับ
ไก่ทอดน่ากินมากเธอเราบังเอิญมากเลยมาเจอรุ่นพี่ที่แบบเคยรู้จักกันนะแล้วมาแบบกินร้านอาหารเดียวกันเลยชวนเขามานั่งโต๊ะเดียวกันแต่เขาค่อนข้างที่จะเขินมากเลยนะเขาบอกว่าพูดเลยวะคอนเทนต์น่ะโป๊ะเลยต้องให้การที่เขาแบกจานลวดลายแบบเนี้ยมาจากเมืองไทยนะ นี่นะครับกะเพราทะเลข้าวเหนียวก็แบบอีกหนึ่งนะมาเป็นกระติบต้องบอกว่าเราคือลูกค้ารายใหญ่ทุกคนยำส้มโอหากินยากมากเลยนะนี่เป็นไงล่ะนี่นะครับข้าวเหนียวมะม่วงโรยพริกไทยแบบใหม่แบบสับอันนี้สาคูสาคูมะม่วงนี่นะครับหม้อแกงของหวานที่อยู่เมืองไทยไม่สรรหากินกันครับ <laughs> มากินกันที่ฝรั่งเศส